คือจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นเนี่ยนะครับในพื้นที่จังหวัดเลยนะครับท่ามกลางการปิดแหล่งท่องเที่ยวหลักของจังหวัดไร้ผู้คนนะครับที่เดินทางไปท่องเที่ยว ด้วยเหตุโควิด สิบเก้า ต่างก็ปิดให้บริการชั่วคราวไปก่อนนะครับ โดยที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับปิดยาวรอบที่สองไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อหยุดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวนะครับเดินทางมาพักค้างแรมส่วนใหญ่นั้นก็เป็นนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศของประเทศไทยโดยที่เช้าวันนี้ครับผู้ชมครับนี่ฮะโอ้เจอแม่คะนิ้งครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับวัดได้ สี่ องศาเซลเซียส เกิดแม่คะนิ้งหรือว่าน้ำค้างแข็งติดต่อกันเป็นเวลาวันที่สี่แล้ว นายสำเร็จภูแสนศรีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงก็บอกว่าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับยังปิดชั่วคราวอยู่ไปจนถึงวันที่วัน สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับสภาพอากาศหนาวจัดเป็นวันที่สามถึงสี่ติดติดต่อกัน หลังจากที่ อุณหภูมินะครับหนาวเย็นต่อเนื่องก็เลยเกิดแม่คะนิ้งบริเวณสระอโนดาตแล้วก็น้ำตกเพ็ญพบใหม่ตามยอดหญ้าแล้วก็ใบไม้แห้ง